สำหรับผลการศึกษาพบว่า มีเพียง 18% ของกลุ่มชายรักชายและกลุ่มหญิงข้ามเพศนะคะที่เคยได้ยินเกี่ยวกับการใช้ยา PrEP ในการป้องกัน HIV นะคะ แล้วก็มีแค่เพียง 30% นะคะทราบว่ายา PrEP เนี่ยใช้สำหรับการป้องกันการติดเชื้อ HIV สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.นฤมล เอื้อมณีกูล จากภาควิชาการพยาบาลสาธารณสุข คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ วันนี้จะมาแนะนำงานวิจัยเกี่ยวกับการใช้ยา PrEP นะคะ หรือที่เรียกว่า Pre-exposure prophylaxis สำหรับป้องกันการติดเชื้อ HIV ในกลุ่มชายรักชาย แล้วก็กลุ่มผู้หญิงข้ามเพศนะคะ โดยผลการศึกษาของเราเนี่ยพบว่า กลุ่มชายรักชายแล้วก็กลุ่มหญิงข้ามเพศเนี่ยมีเพียงแค่ 18% ที่มีความรู้เกี่ยวกับยานี้นะคะ ก็คือยา PrEP ซึ่งเป็นยาที่ใช้ก่อนการ มีพฤติกรรมเสี่ยง นะคะ ซึ่งพฤติกรรมเสี่ยงในที่นี้คือพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV นะคะสำหรับความเป็นมาเป็นไปของงานวิจัยนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่า WHO เนี่ยจะมีมาตรการนะคะในการป้องกันการติดเชื้อ HIV แต่ในกลุ่มที่มีความเฉพาะอย่างกลุ่มชายรักชาย แล้วก็กลุ่มหญิงข้ามเพศนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นหรือเยาวชนนะคะ อายุประมาณ 18-24 ปีเนี่ยนะคะ ยังคงมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้ออยู่ ทำให้อัตราการติดเชื้อในกลุ่มนี้เนี่ยสูงถึง 9 คนต่อกลุ่มเดียวกัน 100 คนนะคะ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลักฐานทางการแพทย์นะคะ ที่พบว่าการใช้ยา PrEP จะสามารถป้องกันการติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยงได้นะคะ แม้ว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะมีการนำร่องในการใช้ยาในกลุ่มนี้ฟรีนะคะ แต่ว่าอัตราการรับประทานยา PrEP ในกลุ่มนี้ยังต่ำอยู่นะคะ ผู้วิจัยจึงสนใจประยุกต์ใช้ Theory of Planned Behavior นะคะในการศึกษาถึงการวางแผนหรือการตั้งใจที่จะใช้ยา PrEP ในการป้องกัน HIV ในกลุ่มชายรักชาย และกลุ่มที่เป็นกลุ่มหญิงข้ามเพศนะคะ สำหรับการเก็บข้อมูลนั้นนะคะ เราเก็บข้อมูลโดยใช้แบบสอบถาม เราได้ใช้การสุ่มโดยใช้วิธี snowball sampling นะคะ กับกลุ่มชายรักชาย และก็กลุ่มหญิงข้ามเพศ อายุประมาณ 18-20 ปีนะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกขององค์กร NGO ที่เกี่ยวข้องนะคะ 4 องค์กรนะคะ การวิเคราะห์ ข้อมูลเนี่ยเราใช้การวิเคราะห์สถิติโลจิสติกนะคะ ในการหาปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับความตั้งใจในการใช้ยา PrEP ของกลุ่ม ชายรักชายและกลุ่มหญิงข้ามเพศนะคะ สำหรับผลการศึกษาพบว่า มีเพียง 18% ของกลุ่มชายรักชายและกลุ่มหญิงข้ามเพศนะคะที่เคยได้ยินเกี่ยวกับการใช้ยา PrEP ในการป้องกัน HIV นะคะ แล้วก็มีแค่เพียง 30% นะคะทราบว่ายา PrEP เนี่ยใช้สำหรับการป้องกันการติดเชื้อ HIV นะคะ หลังจากที่ผู้วิจัยเนี่ยได้แนะนำนะคะว่ายา PrEP เนี่ย สามารถใช้ในการป้องกันการติดเชื้อ HIV ก่อนมีพฤติกรรมเสี่ยง ในการติดเชื้อนะคะ พบว่า 31% ของกลุ่มชายรักชายและกลุ่มหญิงข้ามเพศเนี่ย มีความตั้งใจที่จะรับยา PrEP นะคะโดย 35.5% เนี่ยตั้งใจที่จะเข้ารับการให้คำปรึกษาและตรวจ HIV หรือที่เรียกว่า Voluntary Counseling and Testing การศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าความรู้เกี่ยวกับการใช้ยา PrEP ในการป้องกันเชื้อ HIV ของกลุ่มชายรักชายและกลุ่มหญิงข้ามเพศเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นะคะดังนั้นการส่งเสริม Health Education หรือการให้ความรู้เกี่ยวกับยา PrEP ในกลุ่มนี้เนี่ยจึงมีความจำเป็นและสำคัญนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ที่สนใจที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด Full Text ได้นะคะในวารสารที่มีชื่อว่า Journal of Health Research นะคะ